ปัจจัยหรือพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้แก่ หนึ่ง การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่มีการป้องกัน ไม่สวมถุงยางอนามัยขณะมีเพศสัมพันธ์ สอง พฤติกรรมการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักหรือทางปาก สาม การเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ สี่ การมีเพศสัมพันธ์เมื่ออายุยังน้อย ห้า การมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นที่ไม่รู้จักหรือไม่ใช่คู่รักหรือสามีภรรยา หก บุคคลที่ป่วยเป็นโรคแล้วไม่รักษาเนื่องจากรู้สึกอายและไม่กล้าไปโรงพยาบาล เจ็ด บุคคลที่เคยมีประวัติเคยเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ วิธีการป้องกันตนเองจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เป็นสิ่งสำคัญที่บุคคลทั่วไปควรได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ถึงลักษณะอาการของโรคและวิธีการป้องกันของโรคด้วย ซึ่งการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่ดีที่สุดคือการไม่มีเพศสัมพันธ์ ในกรณีที่หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ ต้องมีการป้องกันโดยคำนึงถึงความปลอดภัยในการเกิดโรคเป็นอันดับแรก เช่น การใส่ถุงยางอนามัยให้ถูกต้องขณะมีเพศสัมพันธ์ ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ขณะมีประจำเดือน เพราะจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่าย หลีกเลี่ยงหรือไม่มีเพศสัมพันธ์กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่สามีหรือภรรยาของตน หรือบุคคลที่ไม่ทราบว่ามีเชื้อหรือไม่ ไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อย หากต้องการเปลี่ยนคู่นอน ควรมีการตรวจหาเชื้อก่อนทุกครั้ง นอกจากนี้ผู้ที่วางแผนจะแต่งงาน ควรมีการตรวจหาเชื้อก่อนแม้ไม่แสดงอาการก็ตาม ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์เมื่ออายุยังน้อย เพราะจากสถิติมีโอกาสเสี่ยงสูงในการติดโรค จากการศึกษาพบว่าการผ่าตัดเอาผิวหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศชายออก ช่วยลดโอกาสที่ผู้ชายจะเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่น โรคซิฟิลิส โรคหนองใน เป็นต้น และยังช่วยลดการแพร่กระจายของโรคได้อีกด้วย หากพบอาการผิดปกติใดๆ ควรรีบปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทันที เพื่อได้รับการวินิจฉัยและการรักษาที่ถูกต้อง ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด ผู้ป่วยที่มีเชื้อต้องงดการมีเพศสัมพันธ์ และแจ้งให้คู่นอนทราบ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไปยังบุคคลอื่น ระยะเวลาในการรักษาจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับชนิดของโรคและระยะของโรค ในการรักษามีหลักการเพื่อกำจัดเชื้อในร่างกาย ป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่จะเกิดขึ้น เช่น ช่องคลอดอักเสบ ปวดท้องน้อยเรื้อรัง อุ้งเชิงกรานอักเสบ ตลอดจนเพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำ และป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไปยังบุคคลอื่นๆอีกด้วย